กว่าจะมาเป็นกบนะครับ กบมีมา 200 ล้านปีแล้วนะครับ เกิดมาในยุคจูราสสิกตอนต้นเช่นเดียวกับไดโนเสาร์ กบเหลือรอดมาจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ 65 ล้านปี ซึ่งกบสามารถซุกซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน กบมีทั้งสิ้นถึง 6,700 ชนิด กบเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก อยู่ในตระกูลอนูรา มีอายุเฉลี่ยประมาณ 10-12 ปีนะครับ การออกไข่กบจะออกไข่ครั้งละ 3-6 พันฟองเลยทีเดียวเยอะนะครับ จึงสูญพันธุ์ยาก เป็นสัตว์ที่ไม่มีหางมีกระดูกสันหลัง ตอนที่ตัวเนี่ยเป็นลูกอ้อดจะสามารถหายใจด้วยเหงือกนะครับ เช่นเดียวกับตัวซาลาเมนเดอร์ เมื่อออกจากไข่นะครับ ก็จะเป็นลูกอ้อด แล้วก็หากินอยู่ในน้ำ แต่กบบางชนิดนะครับ ก็สามารถออกไข่แล้วก็เป็นตัวเช่นเดียวกับตัวโตเต็มวัย ซึ่งจะเรียกว่า แอสคาพัสทรูอีนะครับ เพราะฉะนั้นในประเทศจีน กบบางชนิดที่มีลำตัวสีทองและมีสามขา จะถูกเรียกว่าเซียมซู เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็กบจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นกบที่ว่านี้ก็อยู่ในตำนานนะครับ ปัจจุบันคงไม่มีแล้วนะครับ